ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตตัวเทรลเลอร์ของผมนะครับ นี่ก็ได้ วันนี้ลงพื้นเกาะเหล็กเอาไว้นะครับ เป็นสีพื้นเกาะเหล็กนะครับ นี่นะ พื้นเกาะเหล็กแถบเขียวนะครับ ตัวนี้เลย ลงตัวนี้เสร็จแล้วก็ขัดนิดหน่อยแล้วก็ลงสีรองพื้นนะครับ นี่ เขาจะช่วยในการเกาะเหล็กนะคล้ายๆเราโป๊เลยนะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ โอ้มองไม่รู้หรอก นี่นะครับ ก็อีกไม่นานก็น่าจะเสร็จนะครับ ลงสี รองสีพื้นเกาะเหล็ก ลงสีพื้นเกาะเหล็กไป แล้วก็ลงสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นแล้วก็เป็นสีจริง แล้วก็เป็นสีเคลือบนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับ ภายในเดือนนี้แหละนะครับ ก็เหลือหายางมาเปลี่ยนใหม่ให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ลงสีใส่ยางหาของมาตกแต่งนิดหน่อย แล้วก็อีกคันนึงนะครับคันนี้ก็ เหลือลงสีภายในก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างไปซื้อสีมานะ เหลือภายในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีนะครับ นี่ปิดเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตัว นู้นจะมาปลิวใส่นะครับ ก็ต้องปิดเอาไว้ก่อน นะ เงาๆนะครับ ตอนนี้ก็ ค่ำๆแล้วนะครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะมองแบบไม่เต็มตาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสีจริง สีจริงโอ้มืดนะครับ กลิ่น มาฟังนี้ก่อน ตัวนี้จะลงเป็นสีดำนะครับ ดับมุกน้ำเงินนะครับ จะเอามุกฟ้าแหละ แต่มันไม่มีนะครับ มีมุกน้ำเงินก็เลยเอาดำมุกน้ำเงินมา บรรพับ ก็ยิงทิ้งแล้วนะครับ บรรพับชุบเลสนะครับ ก็ยิงทิ้งไปแล้วนะครับ จะเอาเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ส่วนสีของผมก็นี่เลยนะครับ1ลังนะครับ เต็มๆ นี่สีจริงนะครับ ชมพูมุกฟ้า แล้วก็พวกสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้น2กระป๋อง hard นะครับ ตัวนี้ hard คู่กับ เลกเกอร์นะครับ hard คู่กับเลกเกอร์ไหนล่ะ นี่ทินเนอร์อะคริลิก นี่ไง4 ลิตรนะครับ ตัวนี้สั่งสีนี่ก็สั่งมาจากของซามูไรนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เฟซไว้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปซื้อได้นะครับ เข้าไปทักสอบถามได้นะครับ สีมีเป็นสีผสม 2K นะครับ เยอะแยะเลย สีเอฟเฟกต์สีอุณหภูมิ สี อภิมหาสีนะครับเลเกอร์ที่ใช้ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เอามา4 ลิตรเลยนะ คู่กับ hard นะครับ อันนี้ก็ ทินเนอร์อะคริลิก4 ลิตร 3 ลิตรหรือ4 ลิตรนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ น่าจะ3 ลิตรนะ นี่ก็สีจริง สีจริงลิตรครึ่งนะครับ ยิงภายนอกนะครับ ภายนอกนี่ก็เป็นสีดำมุกน้ำเงิน เดี๋ยวไปยิงข้างๆนะครับ แล้วก็ภายในก็เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่นะครับ เป็นสี ภายในเป็นสีธรรมดานะครับ ใช้สีฟ้านะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ หนัก ใครที่กำลังมองหาสีนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ เป็นสี 2K สี ของรถยนต์นะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับ ก็เข้าไปในลิงก์หรือว่าเข้าไปใน เนี่ยนะ แปะไว้เนี่ยครับ เอา สีพื้นเกาะเหล็กตัวนี้380 บาทนะครับ น่าใช้อยู่ เวลาเราใส่ไปแล้วมัน อาจจะไม่ร่อนนะครับ อาจจะไม่ร่อนเท่าตัวที่รองพื้นไปเลยนะครับ สีบางตัว ถ้าเราขัดไม่ดีนี่มันจะลื่นนะครับ มันไม่ค่อยเกาะนะครับ เอาลิงไปกิ่งมานะครับ ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ เบาะผมแล้วก็ตัวนั้น เบาะผมเปิดไม่หมดนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อมมาไว้นะครับ เป็นเบาะ2ชิ้น2ชิ้นนะครับ ตัวนี้เอาไว้เจาะไอรูนั้นก็เป็นไว้ใส่แก้วยตินะครับ ถ้าไม่ใส่แก้วยติก็ใส่กระติกก็ได้นะครับ เวลาเปิดเบาะเปิดอะไรอย่างงี้มันไม่ต้องเก็บออกนะครับ ก็ที่ผ่านมามันก็ต้องเก็บออกนะครับ ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ทำเป็นเบาะ2ชิ้นนะครับ ที่นั่ง2ชิ้น ตัวนี้ก็เชื่อมตายไว้เลยนะครับ แล้วเจาะรูไว้ใส่แก้วยติด้วยนะครับ เวลาขับจิบน้ำเย็นๆนะครับ ถ้าตั้งเอาไว้เฉยขับไปนี่คว่ำแน่นอนนะครับ แก้วเจาะรูไว้ดีกว่านะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะยิงดำมุกน้ำเงินนะครับ พวกข้อลากพวกข้างๆนะครับ เพราะว่าสีดำประมาณครึ่งลิตร แต่ว่า ยิงไม่เยอะนะครับ ตัวสีดำนี้มีแค่รอบข้างนะครับ หน้าหลังผมก็เอาเป็นสีชมพูหมดนะครับ มีแค่ข้างๆบานพับแค่นั้นนะครับ น่าจะพอดีนะครับ เอา ตัวนี้ก็น่าจะวันหนึ่งอีกก็น่าจะได้ส่งนะครับตัวนี้เจ้าของก็มาทุกวันนะครับ วันหนึ่งสองวันอีกได้ส่งแน่นอนนะครับถ้ามีแม็กใบนี่แจ่มแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่มีแม็ก ไงนะ อีก2 วันส่ง ส่วนของผมก็ อีกอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเสร็จนะครับ เสร็จก็น่าจะ ต้องให้เสร็จจริงๆนะครับถึงจะออกได้ <laughs> ใช่ไหมนะชัด เอาให้เสร็จจริงๆตกแต่งให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะออก
เยอะครับ พ่นจนหลอน
<laughs>
เมาทินเนอร์ จะร้อนแล้วนี่
เมาสีวะ
ร้อนสี
<laughs> หมดไปกี่ลิตรละ2 ลิตร โอ้รวมทั้งหมดมัน อันนี้2 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้11 12 13 13 ลิตรรวมทั้งหมดป๊าด ยังไม่นับอันก่อนเลยได้นี่
พ่นจนร้อนแล้วครับ
13 ลิตร รวมนะครับทั้งสีทั้งเลกเกอร์รองพื้นนะครับรวมทั้งหมดนะครับที่มันเป็นลิตรนะเรานับเป็นลิตรนะครับ ประมาณ13 ลิตรนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะรถคันหนึ่งนี่ เฉพาะค่าสีในลังนั้นที่เพื่อนๆเห็นนั้นก็หมดไป 3,000 3,500 ประมาณนี้นะครับประมาณ 3,500 แล้วก็ ต้องไปซื้อสีภายในอีกแล้วก็ สีที่พ่น รองพื้นตะกอนอีกนะครับโอ้รวมไปน่าจะเฉพาะค่าสีนี่ก็น่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่า 5,000 ประมาณนี้แหละนะครับ
โอ้โหหมดเว้ยร้อนแล้ว
<laughs>
เมาสีแล้วเว้ย
ทำเหล็กนี่หมดค่าสีเยอะนะครับถ้าทำไม้นี่เลกเกอร์ค่าเลกเกอร์กับ ทินเนอร์นะครับอยู่ประมาณ1,000นะครับ นี่พันกว่าบอ เพราะประมาณ1,100เลยเนาะในชัดเนาะ ประมาณ1,100ค่าไม้นะครับลงค่าเลกเกอร์ประมาณ1,100แล้วก็สีอีก ประมาณ500นะครับ สีภายในอีกประมาณ500ประมาณ1,500นี่แหละ สำหรับงานไม้นะครับแต่ถ้าเป็นงานเหล็กนี่ก็หมดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันหลายขั้นหลายตอนนะครับงานเหล็ก แล้วมันก็เป็นงานที่ เวลาโดนของนี่ค่อนข้างที่จะ ขีดข่วนง่ายนะครับถ้าเราไม่เคลือบให้มันดีๆนะครับ แต่เคลือบดีมันก็ โดนเหมือนกันแหละ เวลาเข้าป่านะครับเพราะว่ามัน รถเรามันต้องบุกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นไม้นี่มัน ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ เหล็กนี่จะดูแลยากหน่อย นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงสีรองพื้นนะครับ สีขาว เฮ้ย ไม่ใช่สีขาว สีเทาอ่อนนะครับ พี่เขาให้เทาอ่อนมานะครับ 2 ลิตร เดี๋ยวก็จะลงพรุ่งนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามนะครับ ว่าเทรลเลอร์ผมไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนเครื่องก็นู่นนะครับ นอนอยู่นู่นเลย นู่นนะครับ นอนอยู่นู่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ